บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เจอเหล่าบรรดาแฟนคลับเอาโชคมาให้ถึงหน้าเวทีพาส่องเลขเด็ด เรียกว่าใกล้หวยออกงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แล้วค่ะสำหรับหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เผยคลิปไปขึ้นคอนเสิร์ตตลาดต้นสนสมุทรสาครพร้อมทั้งบอกอีกด้วยว่าแฟนคลับเอาโชคมาแฟนคลับเอาโชคมาให้โดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงกับยกมือไหว้สาธุแถมยังบอกเลขเด็ดอีกด้วยว่า เก้าเจ็ด เด้อผู้ใดเบิ้งอยู่คือเก้าสิบเจ็ด สาธุ ถ้าถูกไม่บอกหรอก ทั้งนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับแห่คอมเมนต์เลขสวยอาทิ มักมักเก้าเจ็ด อะไรนะ หกเก้าเจ็ด หรอ สุดยอดนะ น่ารักมากจ้า หล่อเสียงดี love love เกาหลีเกาใจสุดปังลูกชาย เป็นต้น
เบิ่งซื้อ เอาให้เลยจี สาธุเด้อ จักบาทอันนี้แม่ โอ้เก้าเจ็ดเด้อผู้ใดเบิ่งอะไรสดอยู่ผู้ใดเบิ่งหนาไว้ที่อยู่เก้าเจ็ดอ่ะสาธุกันถึงแล้วก็บอกแม่ดอกแม่ได้มาเอาน้ำ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนก็เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยแห่ไปให้กำลังใจส่งกำลังใจถึงหน้าเวทีกันเลยทีเดียวค่ะจนกระทั่งล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้เองทางด้านหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้ไปแสดงคอนเสิร์ตที่สมุทรสาครนั่นเองค่ะทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับถือลอตเตอรี่มาให้หนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แถมหนุ่มบิ๊กเนี่ยก็ยังประกาศกลางงานอีกด้วยว่าเป็นเลขอะไรสองตัวนั่นเองค่ะอางานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจะถูกไม่ถูกยังไงรอรุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะสำหรับงวดวันที่ สอง พฤษภาคมนี้นั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่าเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยก็รอรุ้นแล้วก็ซื้อตามกันเป็นแถวกันเลยทีละค่ะเรียกได้ว่าหมดล็อตกันเลยก็ว่าได้นั่นเองค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ